Just giving one, but you're telling everyone you meet.
Just giving one.
You always talking about it.
Just giving one.
I guess doing good thing is a habit.
Just giving one.
Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one, you always talking about it. Just giving one, I guess doing good thing is their habit. Just giving one, everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one, you always talking about it. Just giving one, I guess doing good thing is their habit. Just giving
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูซะดะครับ รายการอาหารดีๆ กับช่วงเวลาดีๆ ที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับ วันนี้พบกับผมอิมรอนฮานาฟี และเชฟคนเก่งของเราครับ เชฟอาลีฟรักเกียรติครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
หลายๆ ท่านเหน็ดเหนื่อยมาจากการทำงานนะครับแล้วก็จะได้มาเขาเรียกว่าสนุกกับการเข้าครัวทำอาหารไปพร้อมกับรายการเมนูซะดะของเรานะครับ
ครับ ครับ
หลายๆ ท่าน พ่อบ้าน
ครับ
นะครับ กลับมาเหนื่อยๆนะครับ เจอแม่บ้านทำอาหารอร่อยๆ ไว้รอรับ
ครับ
กลับมาก็หายเหนื่อยนะครับ
หายเหนื่อยครับ
เอาละครับ แล้วก็อย่างอาทิตย์ที่แล้วเราก็มีอาหารหลากหลาย ยังอยู่ในหมวดของเมนูปลาอยู่นะ
ครับ
มาถึงวันนี้เชฟอาลีก็บอกยัง ยังไม่หายอยากนะครับ ก็ นำเสนอเป็นเมนูเกี่ยวกับปลาอีกเช่นเคยนะครับ
ครับ
วันนี้เป็นเมนูอะไรครับเชฟอาลีฟ
เป็น ฟิชฟิงเกอร์ กับ ทาร์ทาซอสครับ
Fish Finger
ครับ
กับทาร์ทาซอส
ครับ
ก็คือต้องมีตัวปลาแล้วก็มีทำตัวซอสด้วยเป็นอาหารทางสไตล์น่าจะเป็นทางยุโรปนะ
ใช่ สไตล์ยุโรปครับ
แล้วก็ ทำไม่ยาก
ไม่ยากครับ
ตามสโลแกนของเรานะครับ สโลแกนของเราของเราว่าอะไรนะครับเชฟลิฟ
คือถ้าเราทำได้คุณก็ทำได้ครับ
อ่าครับ การทำอาหารไม่ใช่เรื่องยากนะครับ
ครับ
ถ้าเรามีเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมนะครับ แล้วก็รู้จักขั้นตอนการปรุงจริงๆแล้วไม่ยากเลย
ไม่ยากครับ
การทำอาหารดูอย่างเชฟอลิฟนะครับ
ใช่
ก็ไม่ได้เป็นมาแต่ก่อนนะ ก็พยายามฝึกฝนหมั่นทำไปเรื่อยๆ
ใช่
แล้วก็อินชาอัลลอฮ์เราก็จะพัฒนาฝีมือขึ้นไปได้เองครับ
ครับ
เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเมนูในวันนี้จะประกอบไปด้วยส่วนผสมและวัตถุดิบอะไรบ้าง แล้วก็จะมีขั้นตอน การทำยังไงบ้างครับ ในช่วงของเปิดครัวซะดะนะครับ ในช่วงนี้ไปพบกับช่วงกินเป็นลืมป่วยกันครับ
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
ช่วง กินเป็น ลืมป่วย
A little boy went first day at school. He got some crayons and he started to draw. He put colors all over the paper, for colors was what
ผลแบล็คเบอร์รี่ หรือชื่อในภาษาไทยว่า ไข่กุ้ง ไข่ปู บาฮู้ ถูกจัดเป็นผลไม้ประเภทป่าที่กินได้ เป็นไม้ผลประเภทผลกลม เช่นเดียวกับน้อยหน่าค่ะ
Everything, young Man, a way things should be done. You got to
ลักษณะผลแบล็คเบอร์รี่นั้นเมื่อสุกจะมีสีดำ รสชาติมีตั้งแต่เปรี้ยวจัดไปจนหวาน โดยมากมักนิยมทานผลสดหรือทำแยมผลไม้
Green. There's no need to see.
ผลแบล็คเบอร์รี่มีคุณค่าทางอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายสูง ประกอบไปด้วยเส้นใยอาหาร วิตามินซี วิตามินเค กรดโฟลิก วิตามินบี เกลือแร่ และแมงกานีส นอกจากนี้ผลแบล็คเบอร์รี่ยังอุดมไปด้วยวิตามินอี ไขมันต่ำ และเป็นแหล่งของซาลิไซเลต ซึ่งมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งลำไส้ และลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจอีกด้วยค่ะ
Paint flowers the way they are.
นอกจากนี้การทานผลแบล็คเบอร์รี่ยังช่วยเสริมสร้างและฟื้นฟูคอลลาเจน ทำให้ผิวหนังไม่เหี่ยวย่นก่อนวัยอันควรอีกด้วย ค่ะ
There's no need to see flowers any other way than the way they always have been seen.
สำหรับวิธีการทานผลแบล็คเบอร์รี่เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ควรทานแบบผลสดประมาณ สิบห้า ผล หรือหนักประมาณ เจ็ดสิบห้ากรัมต่อวัน นอกจากนี้การใช้ผลแบล็คเบอร์รี่เป็นส่วนประกอบของขนม หรือทำเป็นน้ำคั้นดื่ม ก็จะทำให้ได้ประโยชน์จากสารอาหารเช่นเดียวกันค่ะ
Them in a corner. She said, it's for your own good. And you won't come out till you get it right, responding like you should.
เชฟใส่เลยครับ
ไม่บอก อร่อยไหม
อืมอร่อยจังครับ
อยากรู้ไหมว่าทำไมถึงอร่อย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
นี่แหละที่มาของความอร่อย
ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด ทอด หมัก ยำ ทำได้หลายเมนู
นี่แหละครับคือที่มาของความอร่อย
ไทยเชฟ คู่ครัว คู่คุณ ศูนย์สอง เก้าหกแปด สามเจ็ดสองสาม ถึงหก
วันนี้ yateemtv ขอนำเสนอสินค้าที่คุณแม่บ้านต้องออกปากว่า โอ้โห เพราะกระทะอัศจรรย์แฮปปี้คอมาสู่สายตาของท่านแล้ว ไม่ว่าจะผัด ทอด ต้ม อบ นึ่ง สารพัดสูตรจานเด็ดกับกระทะแฮปปี้คอของแท้ต้องที่นี่ yateemtv เท่านั้น สั่งซื้อด่วน ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า เก้า ของแท้ต้องมีขอบยาง น้ำไม่ซึม ติดแน่น อึดทน นาน ย้ำอีกที ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า เก้า
หยุดนอนกรนอันตรายถึงตายได้ ปัญหาเหล่านี้แก้ได้ซีนอซีนอเป็นยาบรรเทาอาการนอนกรนและลดภาระการหยุดหายใจในขณะนอนหลับ มีตัวยาสำคัญคือขมิ้นชัน ขมิ้นอ้อย ไพล อบเชย กระทือ เจตพังคี สนใจติดต่อโทร yateemtv ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ สาม หนึ่ง หก ศูนย์ ถึง หกสอง
หากคุณกำลังมองหาอะไรที่สะดวก รวดเร็ว ง่าย ไม่ยุ่งยาก ต้องนี่ Magic Bullet เครื่องปั่นอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารประเภทใด Magic Bullet ช่วยคุณได้ เพียงแค่ใส่สิ่งที่คุณจะปั่นลงไป ปิดฝา แล้วก็กดเบาๆ ภายในเวลา สิบ วินาทีเท่านั้น การเก็บทำความสะอาดก็ง่าย ไม่ยุ่งยาก และยังมีคุณสมบัติทนทานกับความร้อนอีกด้วย Magic Bullet หนึ่งชุด ในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท พร้อมอุปกรณ์เสริมอีกมากมาย สั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า เก้า เลือกชีวิตง่ายๆ เลือกใช้ Magic Bullet
แนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถือเป็นต้นแบบของมนุษยชาติที่ครอบคลุมเรื่องการดำเนินชีวิตทั้งมวล รวมถึงเมื่อยามเจ็บป่วย ท่านได้แนะนำยาที่รักษาได้ทุกโรคยกเว้นโรคตายนั่นก็คือ ฮับบะตุสเซาดะ จากกระแสตอบรับเป็นอย่างดีทำให้วันนี้ฮับบะตุสเซาดะของ yateemtv มียอดจำหน่ายถล่มทลาย ถึงวันนี้ yateemtv ขอแบ่งปันโอกาสดีให้ผู้สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ พร้อมรับเงื่อนไขพิเศษ ฮับบะตุสเซาดะสามกระปุก หนึ่งพัน บาท ยี่สิบ กระปุก หกพัน บาท สั่ง หนึ่งร้อย กระปุกลดเหลือกระปุกละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท เท่านั้นยังไม่พอแถมป้ายโฆษณาตัวแทนจำหน่ายอีกหนึ่งแผ่นและช่วยโปรโมทสถานที่จัดจำหน่ายผ่าน yateemtv โอกาสดีมีไม่มากรีบติดต่อด่วนโทร ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า เก้า
That makes you
ช่วง
Just giving one, but you telling everyone you meet.
เปิดครัวซะดะฮ์ สนับสนุนโดย
You always talking about it.
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด
I guess doing good thing is a habit.
ทอด หมัก ยำ ไทยเชฟ คู่ ครัวคู่
Everybody has done what you did.
คุณ ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้อง ขันโตกมุสลิมเชียงใหม่ สำรองที่นั่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮับบะตุสเซาดะฮ์ น้ำมันสกัดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาละครับกลับเข้ามาสู่ช่วงเปิดครัวซะดะนะครับเป็นช่วงที่แฟนๆรายการหลายๆท่านรอคอยนะครับรวมถึงตัวผมด้วยนะครับที่จะอยากจะรู้นะครับว่าขั้นตอนกรรมวิธีการทำในเมนูเป็นหมวดของเนื้อปลานะครับกับเมนู
ครับ
Fish Finger แล้วก็
ครับ
ทาร์ทาซอส
ทาตาซอส
ครับจะมีเครื่องผสมเครื่องปรุงแล้วก็ขั้นตอนการทำเป็นอย่างไรบ้างนะครับเอาละครับและก็
ครับ
ข้างหน้านี่คือเครื่องปรุงทั้งหมดที่ใช้นะครับเดี๋ยวให้เชฟอลิฟแนะนำเลยครับ
ครับ ครับก็จะมี ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนเหมือนกันจะเป็น
ครับผม
อ่า
ในส่วนของปลาก็ fish finger
Fish Finger กับทาทาซอสนะครับ Fish Finger ก็จะมีเนื้อปลานะครับ
อือฮึ ครับผม
จะใช้ปลาแบบใดก็ได้นะครับ
ที่เชฟเลือกใช้เป็นปลา
ปลาดอลลี่
ปลาดอลลี่นะฮะครับ
ครับแล้วก็เกล็ดขนมปังนะครับ
อือฮึ
อันนี้แล้วก็แป้งสาลี
ครับผม
แล้วก็พริกไทยป่นพริกไทยดำนะครับ
อือฮึครับผม
ในส่วนของปลาแล้วก็จะมีไข่ขาวด้วยเอาไว้ชุบทอดนะครับ
แค่นี้เองแล้วก็ส่วนของทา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 ซอส
แล้วก็ใช่ ทาทาซอสก็จะมีโยเกิร์ตนะครับ
ครับผม
โยเกิร์ตมัสตาร์ดแล้วก็มายองเนสนะครับแล้วก็ไข่ต้ม
ครับผม
เอานี้เอาไปบดบดบดยีนะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็น้ำมะนาวนะครับแล้วก็พริกไทยพริกไทยป่นอันนี้เป็นพริกไทยขาวนะครับไม่ใช่พริกไทยดำ
อืมครับ
นะครับแล้วก็จะมี ผักชีลาวนะครับแตงกวาดองแตงกวาดองเขาจะมีขายเป็นกระปุก
ครับ เป็นกระปุกสำเร็จรูปนะฮะอืม
ขายเอามาสับนะครับแล้วก็หอมแดงสับมะกอก อันนี้ไซตูนที่เขาก็มีขายเหมือนกัน
อือฮึ ครับผม
นะครับสับแล้วก็พาสลีย์สับนะครับ
Ya Allah, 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 Ya Allah. الله أنت الملك القدوس والجبار الحق المبين محسنا. أنت السلام الوارث المتعال والمتكبر المجيد مؤمنا. يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا ذا الجلال مهيمن.
และนี่ก็คือเครื่องปรุงส่วนผสมทั้งหมดที่ใช้ในเมนูในวันนี้นะครับก็ลองไปหาดูนะครับ
ครับ
ว่าส่วนผสมจริงๆแล้วหาไม่ยากนั้นสมัยนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาทำกันครับกับเมนู
ใช่ครับ
finger fish finger
Fish Finger
แล้วก็ทาท่าซอสเอาเลยครับเชฟอลิฟเราจะเริ่มในส่วนไหนครับก่อนจะทำเป็นปลาทอดหรือว่าจะทำเป็นทาท่าซอสก่อน
ครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำปลาทอดก่อนแล้วกัน
ครับผมเอาเลยครับ
ครับ
ขั้นตอนแรกเลย
ขั้นตอนแรกนะครับก็เตรียมเนื้อปลานะครับ
อืมเนื้อปลาเราน่าทานมากเลยนะครับ
ครับ
นี่แล่เอาเฉพาะส่วนเนื้อมาเลยนะฮะไม่มีกระดูกไม่มีก้างเลยนะฮะ เนื้อขาวนะฮะ อืมหั่นเป็น คล้ายๆ
ก็เป็นชื่อเขาว่าเป็นนิ้ว
fish finger ใช่ไหมอ่าโอเค
Fish Finger
หั่นประมาณแบบ อ่าเฟรนช์ฟรายอันใหญ่หน่อยนะฮะอ่าฮะ
ใช่ครับ
ทำเป็นเส้นๆนะครับ อ๋อเป็นที่มาของว่า fish finger ปลานิ้ว
ใช่ครับ ปลา
อ่า เอาละครับ ปลาที่เราจะมาเลือกใช้นี่จะเป็นปลาอะไรก็ได้ใช่ไหมเชฟอลิฟ
ใช่ครับปลาอะไรก็ได้
อืม
ตามสะดวกตามที่หาได้เลยครับ
ปลานี่ถือเป็น โปรตีนที่มีคุณภาพนะฮะ
ครับ
ไขมันน้อยแล้วก็อุดมไปด้วยโปรตีนแล้วก็ถ้าเป็นปลาในทะเลน้ำลึกนี่อุดมไปด้วย ดี เอช เอ
ครับก็
อันนี้เป็นพริกไทยดำ
ใช่ครับ
พริกไทยดำเราจะใช้ในแค่ส่วนของตัวปลานะครับ fish finger อย่างเดียวครับแต่ถ้าเป็นทาร์ๆซอสเราจะใช้เป็นพริกไทยขาว
ใช่ครับ พริกไทยขาวครับ
ใส่พริกไทยไปเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็มีเป็นผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะครับอันนี้ใส่นิดหน่อยอร่อยแน่อ่ะ
ครับ ก็คลุกไป ครับแล้วเดี๋ยวเราก็ ตั้งน้ำมันรอเลยแล้วกันนะครับ
อ่าครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ ในการทอดปลานี้เราจะเราจะทอดแบบไหนครับเชฟอลิฟทอดแบบน้ำมันท่วมเลยหรือว่าใส่น้ำมันไปเล็กน้อยหรือว่ายังไงครับ
ก็ใช้น้ำมันท่วมเลย
ทอดแบบน้ำมันท่วมเขาเขาเรียกว่าอะไรนะครับถ้าเป็นศัพท์ทาง
ครับ ดิฟ
เชฟ
ดิฟไฟ
deep fry นะครับคือทอดน้ำมันท่วมเลยนะครับเอาละครับแล้วนี่เราก็ใช้น้ำมันเป็นแบบที่เชฟอลิฟบอกนะครับนั่นก็คือเป็นการทอดสไตล์ประมาณ
ครับ น้ำมันท่วมครับ ครับ
deep fry นะครับหรือทอดเป็นน้ำมันท่วมก็ใช้ประมาณนี้นะครับ
ครับ
อันนี้เราก็ทดสอบความร้อนของน้ำมันด้วยลองเอาไอ้เกล็ดขนมปังเนี่ยโยนไปนะฮะ
ครับ
เอาละครับในในส่วนของการทำปลา fish finger ต้องเอาปลาไปคลุกกับแป้ง
ครับก็เอาพามใช่แล้วก็มาคลุกไข่ขาวนะครับ
นะครับ คลุกไข่ขาว
ครับ
นะครับแล้วก็ขั้นตอนที่สามก็คือมา
คลุกเกล็ดขนมปัง
คลุกเกล็ดขนมปัง
ครับ
เอาละครับผมช่วยนะครับ แล้วก็ลงทอดเลยไหมครับเชฟ
ครับก็ลงทอดเลยนะครับ
เอาละครับนี่ครับบิสมิลลาห์
ใส่กลับครับใส่ด้านเนี้ย
อ๋อ
ด้านนี้ใส่ไปเลย
ใส่เลยนะฮะ
โอเคครับ
บิสมิลลาห์
แล้วก็เอาไม้พายกดๆให้มัน
เนี่ยครับเอาไม้กดไว้
ครับกดไว้เพราะว่าเดี๋ยวปลามันจะงอเข้า
อ๋อครับนิ้วจะได้ตรงๆ
<laughs> ใช่
เดี๋ยวถ้าไม่ไม่กดนิ้วยังงอฮะ โอเค น้ำมันนี่เราก็ใช้เป็นน้ำมันอ่าไฟใช้เป็นไฟน้ำมันร้อนแต่ไฟค่อนข้างอ่อนนะฮะ
ใช่ครับ
บิสมิลลาห์ กดไว้นะครับ เดี๋ยวผมคลุกให้ไหมครับเชฟลิส ผมคลุกนี่ให้ไหม
แล้ว
ให้เชฟมาอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ได้ได้
เอาเลยครับ ผมเตรียมนี่นะครับ นี่ครับ ผมจะลองคลุกนี่มั่ง ที่เราใส่ไข่ขาวนี่ด้วยเพื่อที่ ตัวขนมปังจะได้เกาะ
ใช่ครับ
ตัวเนื้อปลาใช่ไหมฮะ
ครับก็ทอดไปให้สีเป็นสีเหลืองทองนะครับ คือในในกระทะนี่ให้แบบเหลืองนิดๆก็พอเพราะเราขึ้นมาแล้วสีเขาจะเข้มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ
อืม อ๋อคือเขาจะมาขึ้นมาละอุข้างบน
ใช่ครับ
หน่อยหนึ่งฮะ นี่ครับสีอืมเอามาสวยงาม นี่อันนี้นิ้วผมไม่โป้งแน่เลยนะ เอาละครับนี่เราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับ fish finger
ครับ
fish finger มาจากคำว่าปลานิ้วนิ้วมือนะครับเอามาแล้วก็มีหลายนิ้วเลยนะครับมีสั้นมียาว
นิ้ว ปลานิ้ว ครับ
เอาละครับ
<laughs> แล้วก็ผักเอาไว้
ลักษณะก็คล้ายๆกับเทมปุระนะฮะแต่เทมปุระก็จะเป็นกุ้งแต่เป็นมาทางญี่ปุ่นนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เอาละครับในส่วนของต่อไปก็คือ ทาร์ทาซอสที่จะทานคู่กับ fish finger นะครับ
ครับ
เอาละครับเชฟดิฟต้องมีการขึ้นเตาอะไรไหมครับ
ไม่ต้องครับ
ในส่วนของทาทาไม่ต้องนะครับ
ไม่ต้องครับเราก็ใส่
ใส่เป็นมายองเนสนะครับ
ครับเดี๋ยวขอช้อนยาวอันใหญ่
อ่าได้ครับ
ครับ มายองเนสนะครับ
ใส่มายองเนสก็ประมาณสองช้อนโต๊ะนะฮะ
ครับ
นี่นะครับ แล้วก็ โยเกิร์ต
โยเกิร์ต
รสธรรมชาตินะฮะ
ครับ คือ หรือว่าใครจะใช้เป็น sour cream เป็นแบบครีมเปรี้ยวก็ได้ เหมือนกันครับ
sour cream นะฮะ มีขายเป็นสำเร็จรูปเหมือนกันใช่ไหม
มีสำเร็จรูปเลยครับ
อืม แต่วันนี้เมนูสลัดของเราใช้เป็น
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตนะฮะคลุกกันเลยป่ะครับเชฟลิ
ใช่ครับ
คลุกเลยนะครับ แล้วก็
แล้วก็มัสตาร์ด
มัสตาร์ดนะครับ
นะครับ
ก็ประมาณ
ปลายช้อนนิดเดียว
นิดเดียวปลายช้อนไม่เยอะนะฮะ
ครับ
จะเอารสชาติแล้วก็กลิ่นนิดๆครับแล้วก็นี่เป็นตัว
ครับ
ไข่ต้มซึ่งเรายีละเอียดนะฮะ
ไข่ ใช่ครับ
คลุกเลยนะครับ อ๋อจริงๆก็ทำไม่ยากทา
ไม่
ทาท่าซอส
ครับ
ทานคู่กับกับอะไรบ้างครับ
ก็จะทานคู่กับของทอด
อืม แล้วก็
ครับ
เรียบร้อยยังครับ
อย่างครับแล้วเดี๋ยวเราก็
อันนี้เป็นพริกไทยขาวนะครับ
พริกไทยครับพริกไทยป่น
พริกไทยป่นนะฮะ
แล้วก็
อันนี้เป็น แตงกวาดองนะฮะเดี๋ยวนี้ก็มีขายเป็นกระปุกมานะฮะสำเร็จรูป
แตงกวาดอง ครับ แตงกวาดองนะครับแล้วก็มะกอกดอง
แล้วก็ มะกอกดองนะฮะ
ครับแล้วก็
หอม
หอมแดงสับ
สับสับละเอียด
ครับ พาสลีย์นะครับ
พาสลีย์นะฮะ คลุกเลยนะฮะ
ครับแล้วก็ ผักชีลาวนะครับ
อันนี้คือ อ๋อผักชีลาวอืม
ครับ
รสรสชาติในส่วนของตัวซอสนี่ครับจะมีรสชาติประมาณไหนฮะ
เปรี้ยวๆมันๆ
เปรี้ยวๆมันๆนะฮะ
ครับ
ถ้าอยากจะรู้จริงๆต้องสระชวนชิมอ่าเริ่มแล้วก็ที่สำคัญต้องทำดูใช่อย่างที่เชฟรีบบอก
ไปทำดู ครับ แล้วก็น้ำมะนาวนะครับ
อืมน้ำมะนาวครับ เป็นไงครับเชฟ
ครับ
แค่นี้เอง
แค่นี้
โอ้ยง่ายมากเลยนะครับสำหรับทาท่าซอสซึ่งทำไม่ยากเลยนะครับ
เสร็จแล้ว นะครับ ครับ ใช่ครับ
ถ้าอยากอย่างที่เชฟริบอกครับถ้าอยากจะรู้ถึงรสชาติจริงๆต้องลองทำดู
ครับ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วทีนี้เหลือขั้นตอนในการตกแต่งจาน
ครับ ตัดจานครับ
จัดจานพร้อมเสิร์ฟครับเอาละครับทีนี้เราก็มาลงมือจัดจานกันครับวันนี้เชฟอลิฟเลือกใช้เป็น
ครับ
จานรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าออกไปทางยาวนิดนึงนะครับแล้วก็มีเป็นถ้วยเล็กมาเอาละครับเชฟอลิฟ
ครับ
ก็ตักในตัวของทาทาซอสมาใส่ในถ้วยเหมือนคล้ายๆน้ำจิ้มนะฮะ
ครับ
วางไว้นะครับ ท่านผู้ชมถ้าลองจัดดูก็ลองหาจานที่บ้านนะอาจจะเป็นรูปลักษณะอื่นก็ได้
ครับ
นะครับเรามาวางแล้วก็มาจัดวางให้สวยงาม
ก็
อืมแล้วก็ตัว fish finger ของเรานะครับ ออกมาสวยงามเลยนะฮะ เป็นไงครับ
ครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ครับผมแล้วก็ภูมิใจนำเสนอนะครับกับเมนู fish finger
ครับ
และก็ทาท่าซอส
ทาท่าซอส
เป็นของว่างที่ทานคู่กันนะครับ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับในช่วงของสะดะชวนชิมครับ
Ya Allah, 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 Ya الله يا الله يا الله. الله أنت الملك القدوس والجبار الحق المبين محسنا. أنت السلام الوارث المتعال والمتكبر المجيد مؤمنا. يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا ذا الجلال مهيمنا. أنت العلي العظيم.
บ้านปี้เฮือนน้อง บ้านปี้เฮือนน้อง ขอต้อนฮับเพื่อฮึเกียรติ และฮึสิ่งตี้ชอบ มอบแด่กู้ท่าน
ปะปาราปะปาราปะรัมปะราปะปารา หวนรำลึกถึงวันวานอิ่มเอมสำราญที่เชียงใหม่ลิ้มลองอาหารแบบล้านนาโชตระการตาไม่เหมือนใครเอานาวปี
สำรองที่นั่ง ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าเก้าห้า แปดแปดหนึ่งศูนย์
ปะปารา
บ้านปี้
ปะรัมปะราปะปารา
เฮือนน้อง
งานแสดงสินค้าอาหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไทเฟก World of Food Asia สองพันสิบสาม ที่สุดของงานแสดงสินค้าระดับโลกแห่งเอเชีย ครบเครื่องทั้งอาหารออร์แกนิก อาหารสุขภาพ และอาหารฮาลาล ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี จัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ หอการค้าไทย และโคโรนเมสเซ่ สุดยอดผลิตภัณฑ์ไทยจีนตัวใหม่ แกรกคู ผลิตภัณฑ์ยาแกรกคู เป็นตำรับยาไทยจีนแผนโบราณ ด้วยส่วนผสมของสมุนไพรเกรด เอ ที่คัดสรรแล้วหลากหลายชนิด และส่วนผสมที่ต่างออกไป เพิ่มเติมจากเดิม บำรุงร่างกาย ฟื้นฟูไต แก้ปวดหลัง บำรุงเลือด บำรุงหัวใจ สร้างฮอร์โมน เสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ เสริมสร้างระบบหมุนเวียนของโลหิต บำรุงตับ ไต ลดระดับน้ำตาลในเลือด บำรุงพลัง เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ สมุนไพรเกรกคู หนึ่งกล่องบรรจุ หก แคปซูล ราคาเพียง ห้าร้อย บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ สี่ กล่อง ราคาเพียง สองพัน บาท แถมฟรีทันที หนึ่ง กล่อง โทรด่วน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ สาม หก ศูนย์ สาม แปด และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า
ช่วงซะดะอฺชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหารฮาลาลคิทเช่น หนองจอก น้ำดื่มศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน ซีนอร์ บรรเทาอาการนอนกรน งานแสดงมหกรรมสินค้าและอาหารนานาชาติ ไทเฟค เวิลด์ออฟฟู้ด เอเชีย สองพันสิบสาม ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ อิมแพ็ค เมืองทองธานี
เอาละครับมาถึงช่วงสะดะชวนชิมแล้วนะครับเราก็จะมาชิมพิสูจน์รสชาติความอร่อยของเมนูที่เชฟอาลีฟ เลือกคัดสรรมาในวันนี้นะครับกับเมนูที่มีชื่อว่า
Fish Finger กับ ทาร์ทาซอสครับ
ครับผมแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับพร้อมรับประทานเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมก็จะ
ครับ
ลงมือชิมเลยนะครับเดี๋ยวเชิญเชฟชิมไปพร้อมกันเลยนะครับบิสมิลลาห์
ครับ
บอกเลยนะครับว่าน่าทานมากเลยนะครับแล้วก็ทานคู่กับทาร์ทาซอสนะครับจิ้มไปเลยนะครับ
ใช่
เอาละครับขออนุญาตนะครับบิสมิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ไม่รู้ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงก่อนนะครับเสียงที่ผม กัดเข้าไปนะฮะจะได้ยินเสียงกรอบของเกล็ดขนมปังที่เราทอดกรอบมานะครับกรอบนอกนุ่มในนะครับแล้วก็ที่สำคัญมาเจอกับ ซอสทาท่าเนี่ยรสชาติ ผมจะบรรยายออกมายังไงดีมันบอกไม่ถูกเหมือนกันนะรสชาติจริงๆเขาจะต้องบอกเลยนะครับว่ารสชาติละเมียดแล้วก็ออกมาอร่อยเลยนะครับสามารถลองทำดูได้นะอยากแนะนำเลยนะครับให้ไปลองทำดูนะครับกับรสชาติอร่อยเลยทีเดียวนะครับกับเมนู
ครับ
Fish Finger นะครับเมนูดีๆจากรายการเมนูซะดะของเรานะครับถ้าใครมีเวลาว่างก็อย่าลืมลองทำดูนะครับแล้วก็ที่สำคัญทำแล้วยังไงครับเชฟอลิฟ
ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้เรามาแชร์ให้เราดูกันนะครับ
อืม ครับผมส่งกันมาเยอะๆนะครับทางแฟนเพจเมนูซะดะ
ครับ
นะครับหรือว่าจะเป็นทาง จดหมายก็ได้เขียนมา ติชมรายการก็ได้นะครับหรือว่าจะ
ครับ
แนะนำเป็นเมนูอาหารที่อยากจะให้เรานำเสนอนะครับก็เขียนเข้ามาได้นะครับก็ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับเราก็จะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับส่งกลับตอบแทนไปให้นะครับจากไหนครับเชฟอลิฟ
ครับจากฟาริดาช็อปนะครับ
ครับผมก็จะเป็นผ้าฮิญาบนะครับ
ครับ
สวยๆส่งกลับไปให้นะครับเอาละครับเราต้องขอขอบคุณนะครับกับผู้สนับสนุนรายการนะครับที่ให้มีรายการดีๆแบบนี้สู่สายตาท่านผู้ชมนะครับกับร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องนะครับเป็นร้านอาหารมุสลิมสไตล์ขันโตกนะครับเสิร์ฟอาหารเป็นอาหารพื้นเมืองล้านนานะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับใครที่ได้ไปที่จังหวัดเชียงใหม่หรือจังหวัดใกล้เคียงก็อย่าลืมแวะไปลองชิมกันได้ครับที่ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องนะครับก็สามารถโทรไปสอบถามเส้นทางนะครับและสามารถไปสำรองที่นั่งได้นะครับกับร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องครับ
ครับและขอขอบคุณผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะครับผัดทอดหมักยำนะครับทำได้ทุกเมนูนะครับแล้วก็เราก็ได้รับรองเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะครับ
ครับผมนอกจากผงปรุงรสไก่ไทยเชฟแล้วเรายังมีเป็นผลิตภัณฑ์นะครับจากไทยเชฟอีกหลายรายการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผงปรุงรส
ครับ
ไก่ผงปรุงรสผงหมักเนื้อหมักไก่รสนิวออรีนรสกระเทียมพริกไทยมีหลากหลายเลยครับก็
หมัก ครับ ครับ ครับ
ลองซื้อหาได้นะครับตามร้านค้าใกล้บ้านท่านนะครับกับผลิตภัณฑ์ไทยเชฟนะครับและมาถึงข่าวประชาสัมพันธ์งานดีๆที่มุสลิมเราไม่ควรพลาดนะครับกับงานที่จะมีขึ้นอีก ไม่นานนี้แล้วนะครับกับงานมหกรรมอาหารนานาชาติระดับโลกแห่งเอเชียหรือว่างานไทเฟกสองพันสิบสามนะครับจัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานีนะครับภายในงานก็จะมีการรวบรวมอุตสาหกรรมอาหารเทคโนโลยีการทำอาหารรวมถึงอาหารฮาลาลอาหารเพื่อสุขภาพก็จะตั้งอยู่ภายในงานสำหรับผู้ที่สนใจหรือผู้ที่กำลังมองหาธุรกิจนะครับอยากจะประกอบการเกี่ยวกับธุรกิจอาหารก็ห้ามพลาดนะครับกับงานไทเฟกสองพันสิบสามนะครับจะมีขึ้นวันที่
ครับ
ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับจัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับหอการค้าไทยและก็โคโลนแมสเซ่ครับงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดนะครับ
ครับแล้วขอขอบคุณทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทนะครับรีสอร์ทสีเขียวที่นี่กรุงเทพนะครับสนับสนุนครัวสวยๆแบบนี้นะครับ
ครับผมเอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำรายการเป็นครัว
ครับ
น่ารักน่ารักนะครับที่ให้เราใช้สถานที่นะครับสำหรับ
ครับ ครับ
ท่านใดนะครับที่จะมาจัดสัมมนาหรือว่าจะจัดค่ายกิจกรรมก็สามารถโทรมาสอบถามหรือว่าโทรมาสำรองที่พักได้นะครับกับทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทนะครับสำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดลงแล้วนะครับพบกับเราสองคนได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาสี่โมงครึ่งถึงกี่โมงครับเชฟอลิฟ
ครับ ถึงห้าโมงเย็นครับ
ห้าโมงเย็นเวลาดีๆแบบนี้นะครับห้ามพลาดกับรายการเมนูซะดะนะครับสามารถชมย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์
ครับ เพจเว็บไซต์ YouTube นะครับ
อ่า YouTube นะครับพิมพ์ค้นหาคำว่าเมนูซะดะนะครับก็จะพบกับเราสองคนแล้วก็มีอาจารย์คอลิดแล้วก็อาจารย์รอมฎอนรออยู่ในนั้นด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปผมอิมรอนฮานาฟีและเชฟอลิฟลักเกียรติก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุม
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Just giving one, but you telling everyone you meet. You always talking about it. I guess doing good thing it's a habit. Everybody has known what you did, just giving one, but you telling everyone you meet, just giving one. You always talking about it, just giving one. I guess doing good thing is their habit, just giving one. Everybody has known what you did, just giving one, but you telling everyone you meet, just giving one. You always talking about it, just giving one. I guess doing good thing is their habit, just giving one. Everybody has known what you did.